อุบายคลายความยึด เมื่อกระผมทำความสงบให้เกิดขึ้นแล้ว ก็พยายามรักษาจิตให้ดำรงอยู่ในความสงบนั้นด้วยดี แต่ครั้นกระทบกระทั่งกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง จิตก็มักจะสูญเสียสถานะ ที่พยายามธำรงไว้นั้นร่ำไป หลวงปู่ว่า ถ้าเช่นนั้นแสดงว่าสมาธิของตนเองยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ถ้าเป็นอารมณ์แรงกล้าเป็นพิเศษโดยเฉพาะ อารมณ์ที่เป็นจุดอ่อนของเราแล้ว ต้องแก้ด้วยวิธีวิปัสสนา จงเริ่มต้นด้วยการพิจารณาสภาวะธรรมที่หยาบที่สุดคือ กายแยกให้ละเอียด พิจารณาให้แจ่มแจ้ง ขยับถึงพิจารณานามธรรมอะไรก็ได้ทีละคู่ ที่เราเคยแยกพิจารณามา ก็มีความดำ ความขาว ความมืด ความสว่างเป็นต้น